สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมากับเราอีกแล้วนะคะในช่องZEPETOพิงกี้ฉะนั้นก็อาจจะมีเสียงมอเตอร์ไซค์นิดนึงนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนสร้างแอครองก็คือแบบไม่ต้องใช้อีเมลเราอ่ะแบบอะไรนะเขาเรียก แอคปั่นฟลอร์ ปั่นถูกใจปั่นส่งของอะไรแบบนี้นะคะ อย่างแรกเลยค่ะ กดไปที่โปรไฟล์นะคะ แล้วก็กดไปที่รูปฟันเฟืองนะคะ แล้วก็กดจัดการบัญชีแล้วก็กด log out ได้เลยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ให้ทุกคนไปที่ Google Chrome นะคะ นี่ Google Chrome นะคะ เดี๋ยวรอก่อน โทรศัพท์มันอาจจะมีแบบแหลกนิดนึง นี่ไงมันก็คือแบบ ต่อไปนะคะ อุ้ย เดี๋ยวอุ้ย โทรศัพท์ค้างสุดๆแบบ แล้วก็พิมพ์คำว่าอีเมล10 นาที อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ นี่แล้วก็รอสักครู่นะคะ เนี่ยนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยค่ะ แล้วทุกคนกดเข้าเกมนะคะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอมันโหลดก่อนนะคะ นี่นะคะ พอมันมาแล้วให้กดสร้างตัวละครนะคะ แล้วให้กดถูกติ๊กถูกได้เลยค่ะ นี่นะคะ ตกลง นี่แล้วก็ให้กดสมัครด้วยอีเมลนะคะ แล้วก็กรอกอีเมลที่เราได้คัดลอกไปเมื่อกี้ แล้วให้กดถัดไปนะคะ แล้วก็กดไปที่อะไรนะ อีเมล10 นาทีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ให้กดโหลดซ้ำนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็กดกล่องเมลเข้าหมายเลขยืนยันสมาชิกZEPETOแล้วก็ให้ทุกคนจำรหัสตรงนี้นะคะ1426 1426 แล้วก็ นี่นะคะ แล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะ แล้วก็รหัสผ่านก็ตั้งแบบง่ายๆเนาะ นี่นะคะ แล้วก็กดไปเลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะคะ นี่มันก็ให้กดบันทึกนะคะ ทุกคนก็เลือกเพศที่ทุกคนจะเอา แล้วก็จะเอาเพศหญิงเนาะ แล้วก็เลือกตัวละครพื้นฐานนะคะ ที่ทุกคนจะเอาเนาะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเลือกเป็นตัวละครไหนดีนะ ตัวละครนี้ละกันค่ะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ นี่นะคะแล้วก็ให้ทุกคนกดบันทึกไปหมดเลยนะคะ นะคะเห็นเหรียญไหมเหรียญเราก็จะอยู่ที่ 8,500 ทุกคนก็แบบว่าแบบสามารถเอาไปส่งของได้นะคะแต่ก็แบบอะไรนะ ก็แบบ แล้วก็ปั่นฟอแล้วก็พิมพ์ได้เลย เสร็จยัง นี่นะคะ ก็แค่นี้แหละ ให้กดโอเคนะคะ นี่นะคะแต่ถ้าทุกคนจะส่งของขวัญให้ตัวเราเองเนี่ยในแอคหลักเนี่ยก็จะต้องสมัครสมาชิกให้ถึง1 เดือนก่อนนะคะไปค่ะแล้วก็ทุกคนกดค้นหาแล้วก็พิมพ์โค้ดของเราไปเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเจอกับอันนี้แล้วก็ปั่นฟอได้เลยค่ะ นี่นะคะถ้าทุกคนจะให้ของทุกคนก็กดไปที่ให้ของขวัญนะคะแล้วก็สามารถกดถูกใจแบบรัวๆได้เลยนะคะโอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะถ้าอยากให้เราทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะบ๊ายบาย